คลิปนี้เราตามอาจารย์ลำแพน พานักศึกษาไปดู การ ผลิต ผลไม้ โดยที่จะเน้นไปเรื่องของ การจัดการน้ำและคุณภาพของน้ำที่ใช้ใน สวนผลไม้ น้ำก็ไม่แตกต่างจากดินหรอกครับ ก็คือน้ำที่เหมาะสมในการทำสวนผลไม้ ก็จะต้องมีความเป็นกลางก็คือ พี เอช ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยเป็นตัวทำละลายธาตุอาหาร ถ้าเกิด มันมีความ เป็นกรดหรือเป็นด่าง มันก็จะไปมีผลต่อการละลายธาตุใดธาตุหนึ่ง ในดิน แล้วก็ มีผลต่อสภาพของต้นไม้ ปัจจุบันนี้เกษตรกรหลายท่านก็มีการนำน้ำดิบจากที่อื่นมาใช้ในการทำสวน หรือขุดน้ำบาดาลขึ้นมา ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยน้ำบางทีนะใส ไม่มี ลักษณะว่าจะเป็นพิษหรือว่าจะไม่มีประโยชน์ แต่ สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือในน้ำเนี่ย มันมีสาร เคมีมีออน ต่างๆ มีความเป็นกรดเป็นด่าง ซึ่งมีผลต่อคุณภาพของน้ำ ชาวสวนจะต้องเข้าใจแล้วก็ระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ รวมถึงมีการปรับปรุงคุณภาพน้ำก่อนจะนำไปใช้ อย่างในกรณีของคลิปที่อาจารย์ลำแพนพาไปเนี่ย น้ำจาก พี เอช สามจุดแปด ก็มีผู้ช่วยนักวิชาการเกษตร เขาเข้ามาใช้ปูนมาในการปรับจนทั้งถึง พี เอช ได้ หกจุดแปด เดี๋ยวเราไปชมด้วยกัน
ตอนนี้คือกำลังกังวลอยู่อย่างเดียวเขตเนี้ย
ค่ะ
เพราะมันใต้ทะเลแล้วดินชั้นล่างมีบางส่วนที่มันเป็นทะเลเก่ากลัวน้ำเค็มจะขึ้นเลยกังวลอยู่เพราะว่าหน้าวัดเนี่ยถ้าเจาะใช้ระบบน้ำบาดาล ระดับหนึ่งแล้วน้ำเค็ม ค่า พี เอช มันจะเปลี่ยน
แล้วตอนนี้ได้วัดหรือยังคะ
เพราะมาวันวันคืนเนี่ยค่า พี เอช ที่ใช้ตัวค่าวัดน้ำอ่ะมันจุดแปดอยู่
หกจุดแปด
กังวลที่สุด คือน้ำ
แล้วตัวค่าความเค็มเป็นไงมั่งคะพี่สมใจ
หนึ่งร้อยจานหนึ่ง
อ๋อ เดี๋ยวขอตัวอย่างน้ำไปแล้วกัน แล้วก็ไปวัดค่า
เอา
อันนี้ให้
ปกติเวลาวัดน้ำเพื่อการเกษตรต้องวัดอะไรบ้างครับอาจารย์แพน
ก็วัด พี เอช วัดความเค็มเนาะ
ค่าการนำไฟฟ้า
จริงๆ อ่าใช่ค่ะวัดค่าอีซี
ความเค็มก็ไปผูกพันกับค่า อีซี
ค่ะ ถูกค่ะ
มันมีเครื่องอยู่เดี๋ยวให้เด็กเขามาจากเทศบาลก็ได้เราไปเคาะเห็น
หมายถึงวันนี้เข้ามาเข้าเข้ามาเลยได้เลย
ยิงได้เลย
อ้าวได้ครับงั้นเดี๋ยวเอามาเลยดีกว่า
อ่างั้นก็เอามาแล้วก็วัดเลย
เดี๋ยวเราได้ลองดูกันว่าน้ำเป็นไงบ้างเหมาะสมกับการใช้ในการ
อ่า
นัดเขาไว้เหมือนกัน
เพาะปลูกพืชไหม
อืม
พอดีว่าก็เทคแค่ค่า พี เอช อย่างเดียวเท่าไอ้ค่าวิเคราะห์มันผมซื้อตัวเครื่อง วัดไอ้ค่าปุ๋ยผักสลัดอ่ะ
เพราะนั้นมันก็วัดพวกไอออนอาจารย์ที่
พวก อ่า อัน อันนั้นมันวัดพวกไนเตรตวัดแอมโมเนียมวัดอะไรเงี้ยนะไอ้พวกนั้นนะ
พอมีไอออนเยอะๆ ใช่
อืมเรานัดเขาเหมือนกันว่าประมาณเก้าโมงสิบโมง
ค่ะ
ทีนี้ว่าผมที่แรกว่า จะใช้น้ำผสม เอาน้ำจากอ่างหน้าบ้านมาวางระบบมาแล้วแล้วทีนี้น้ำอ่างมันก็ มันน้อยทีนี้มัน ลองดูทีนึงค่าน้ำบาดาลอย่างเดียวเมื่อก่อนมันมีคำพูดของคนรุ่นก่อน ว่าน้ำบาดาลมันใช้เพื่อการเกษตรไม้ผลที่ดี
อืม
ถ้าเป็นกฎค่าได้ขึ้นมันรู้แล้วค่าออกซิเจนมันไม่แน่นอนเราถึงประมาณร้อย
ค่ะค่ะ อือฮึ
จุดเนี้ย
ร้อยเมตร
อ่า
ค่ะ
แต่ผมเนี่ย
โอ้
ไปมั่นใจว่ามันมันใช้ได้ ก็เลยทำ
อืม
อันนี้วิธีการของพี่สมชายคือสูบขึ้นมาจากบ่อเลย
บ่อตรงนี้แล้ว
บ่อบาดาล บ่อนี่มันขุดลึกเลยครับ
ต่อเลย ร้อยเมตรแต่น้ำที่ดึงมาใช้เนี่ย
อืม
ตอนหน้าฝนมันมี ต่ำผิวดินประมาณสัก สิบห้าเมตร
อ
เราขยับปากบ่อเลยเราเห็นน้ำ
ืม ค่ะค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เทสดูว่ามันแรงสุดแล้วมันดิ่งลงไปเท่าไหร่
มันลงไปอีกเท่าไหร่ถูกไหมฮะ
แล้วหลักการของใช้เนี่ยน้ำบาดาลมันจะมีอยู่สองกลุ่ม
อืม
เมื่อก่อนการเจาะบ่อบาดาลเนี่ยเขาจะใช้น้ำชั้นบนโดยโดยใช้ท่อปลุก
ค่ะค่ะ
พอมีน้ำชั้นบนต้องก็ใส่ท่อปลุกไปแล้วไปวางบนชั้นหิน
อืม
หินแข็งแล้วจะใส่ท่อทึบเพราะฉะนั้นถ้าขุดบ่อแบบนั้นบ่อบาดาลรุ่นนั้นจะทำให้เกิดผลเสียในเรื่องของ น้ำชั้นบนนะเมื่อถึงกระทบแรงจากน้ำชั้นบนมันจะลงไปข้างล่างด้วย
อืม ค่ะ
ตอนนี้เกิดปัญหาที่ชุมชนบ้านนี้ละ เพราะบ่อในอดีตน่ะเหมือนบ่อของ บ่อบ่อบาดาลที่เขาเจาะเจาะแล้วเขาจะเสียท่อ
อืม
โดยเชื่อมน้ำชั้นล่างกับชั้นบนไปด้วย
อ่า
ค่ะ
พอถึงกระทบแรงจับเข้ามันจะดึงน้ำชั้นบนหรือน้ำชั้นล่างมันน้อยมันจะดึงลง
อืม
เป็นชั้นเดียว มันจะทำให้เกิดปัญหารอบๆข้าง
ไอ้ของพี่สมชายว่าร้อยเมตรนี่ใช้ขุดแบบไหน ท่อขุดเหรอ
ใช้ปั๊ม
ปั๊มขุดเหรอ
ใช้เครื่องยิงบ่อบาดาลทั่วไป
เครื่องยิงบ่อนะ
อืม
อ๋อร้อยเมตร
วันเดียวเสร็จ
แล้วพอเราเอาน้ำขึ้นมาพักอย่างนี้
แต่อันนี้ผมขออนุญาต
พี่สมชายจะเอาไปลดเลยหรือว่าพี่สมชายจะพักน้ำไว้ก่อนหรือว่าจะมีการ แก้ไขหรือว่า ปรับสภาพน้ำไงไหม
ไม่ได้คิดปรับสภาพน้ำนะเพราะว่าถ้า
อ่า
ผมมั่นใจว่าเรื่องของน้ำเกษตรเนี่ยพอมันดึงน้ำบาดาลมาเนี่ยมันเปิดปั๊มอาจจะได้อากาศส่วนหนึ่งแล้วพอใส่สปริงเกอร์ มันก็เหวี่ยงมันก็จะเปิดข้าวเทียนเติมอากาศอย่างเงี้ยคิดว่ามันใช้ได้
อืม ค่ะ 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 อืม
ผมก็ยิงไปใช้ได้เลย ผมยังเคยคิดว่าถ้าแรงดันน้ำบาดาลมันพอด้วยปั๊มทำไมมันแรงพอเนี่ย เราไปใช้หัวฝอยอ่ะที่มันมีนั่นว่าปรับลดได้เลย
อ
ผมืยังมั่นใจอยู่ตรงนั้น
ม เติมออกซิเจน
คือไม่ต้องมาเสียค่าระบบไฟสองชั้น
ค่ะ
เพราะตอนนี้มันดูดมาใส่บ่อเนี่ยปั๊มเสมอสองแรง ที่ประมาณหกร้อยลิตร
อืม
น้ำลึกหกสิบเมตร ที่ใช้อยู่ตอนเนี้ย น้ำมัน เจาะบ่อบาดาลเก้าสิบเมตร โดยใช้ค่าวิเคราะห์ไอ้วีซีเขาบอกมีระดับน้ำเนี่ยตั้งแต่สี่สิบเมตรขึ้นไป
ค่ะ
แล้วไปถึงเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยมันค่าการวีซีอ่ะ การสะท้อนของสนามแม่เหล็กไฟฟ้ามันลดลงไม่เจาะประมาณนั้น
อืม
แล้วถ้าลึกลงไปเนี่ยถ้าเครื่องสำรวจ ใหม่เลย
เพราะว่า เวลาเราทำสวนเนี่ย
พอพออยู่
ถ้าเกิดน้ำมันไม่ดีจริงๆนะ
เมย์เอาเครื่อง วิเคราะห์น้ำมาช่วยไหม
ไป พอเอาไปลดเนี่ย
แวะไปเอาเดี๋ยวนักเรียนนักศึกษาก็จะนั่นแล้วเดี๋ยวให้เขา
ทุเรียนมันไม่โตบางทีเจอใบไหม้ก็มี
อืม
วิเคราะห์ค่าอาหารให้เลย
บางทีลดแล้ว อย่างทุเรียนก็อาจจะมีใบไหม้แต่ถ้าเป็นพวกพืชระยะสั้นนะไม่โตนะอาจารย์
เออมันวัดได้กี่เดี๋ยวให้
อืม ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าปัญหาหลักที่จะเจอคือหนึ่งน้ำกระด้างใช่ไหมน้ำกระด้างอาจารย์
แนะนำน้องไป ไอ้พี
น้ำกระด้าง
เอชกับไอ้ตัว
อ่าพอน้ำกระด้างปุ๊บที่เราเคยไปดูเขา
อืม
เครื่องที่สามตัวใช้ได้ตัวเดียว
บอกต้องพักน้ำไว้ก่อนนะ ต้องเอาขึ้น
มีบ่อพักไง สูบขึ้นมามีบ่อพักแล้วก็เอาไปใช้
ครับ
เออ
บางที่นี่ก็พักเป็นชั้นเลยนะเขาไว้ข้างบน แล้วที่ไปดูอาจารย์เขามีที่กรองเลย
อ่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
อือ
แล้วก็ทำเป็นเป็นถังอะสามสามระดับอาจารย์เขากรองลงมา
เอามาเลย โอเค
แล้วพักมาด้วยกรองมาด้วยเจ็ดวันถึงเอามาใช้
น้ำ
คือ
เดียววิเคราะห์ไปแล้ว
กระด้างก็น้ำเป็นด่างนะ
น้ำเป็นด่าง
<laughs> น้ำเป็นด่างอะ
น้ำที่ น้ำที่เราผงซักฟอกใส่ไปแล้ว
เออไม่ต้องเอามาเอามาแต่ตัวอย่าง
มันไม่เป็นฟองอ่ะ
ไม่เป็นฟอง
เดียว
<laughs> อืมมันเหมือนน้ำ
ง่าย
อยู่แปลงนี่ร้านเจ๊
บาดาลเหมือนน้ำ
ๆใช่
เป็ดนี่เลยนำมามี
เออ
ใช่
รถตู้จอดอยู่สองคันนะ
น้ำบาดาลอะ อาบน้ำแล้วฟอกสบู่ไม่มีฟอง
เออดี
อ่า
อืม
เออนั่นแหละ
พวกนั้นนะเอาไป
<laughs>
โอเคพออยู่นะ
เอาไปเอาไปปลูกทุเรียนเอาไปปลูกพืชเนี่ย
โอเค
ไม่ค่อยได้ผล เพราะอะไรอาจารย์มันถึงไม่ได้ผลน้ำกระด้าง
อืม มันมันมีผลต่อ ความเป็นประโยชน์ของธาตุอาหาร เพราะว่ามันมันจะมีช่วงที่ธาตุอาหารมันเป็นประโยชน์ก็ประมาณ ห้าเนาะ ห้าจุดห้าถึงประมาณอ่ะถึงเจ็ดยังได้เลย ถึงกลางเนี่ยโอเคยังยังได้อยู่ แต่พอมันเป็นกรด แล้วมันเป็นด่างเนี่ย มันก็จะมีผลต่อความเป็นประโยชน์ของธาตุอาหารแต่ละตัว ค่ะ
อาหารตัวหนึ่ง
อืม
แล้วตัวสนามแม่เหล็กไฟฟ้าประจุบวกประจุลบจะเป็น
ครับ
อืมใช่ใช่
ตัวหนึ่งที่ว่า ไปเหนี่ยวนำพวกสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืชเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันจะโหลดลง
อือฮึ
พอธาตุน้ำเป็นกรดเยอะๆหรือด่างเยอะๆเนี่ย
อืม
เราให้ธาตุอาหารไปที่ดินแล้วให้พืชอึงไปใช้
ค่ะ
มันเอาไปใช้ได้น้อย
อืม ถูกค่ะ
แล้วมันก็เหลือตกค้างที่ดิน
อืม
พอเหลือตกค้างที่ดินปั๊บอ่ะเราใส่ไปเยอะประมาณนี้มันกลายเป็นพิษ
อือฮึ
ตอนนี้ที่ผมเอาน้ำบาดาลมาใช้เนี่ยกังวลมันเป็นพิษเนี่ย
อืม มันจะไปมีผลต่อธาตุบางตัว พอมันดูดธาตุบางตัวไม่ได้ มันก็จะสะสมอยู่ในดิน
ครับ
แล้วพอธาตุตัวหนึ่งสะสมอยู่ในดิน อย่างอย่างแถวเนี้ย พี จะเยอะเนาะ ฟอสฟอรัสอะ
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้เยอะ แล้วถ้าตัวนี้ตกค้างอยู่ในดินมากเนี่ย มันก็จะมีความเป็นพิษ กับรากพืช แล้วก็มันไปทำให้การดูดธาตุอื่นอะลดลงด้วย
ทำให้ต้นทุนเราสูงขึ้น
อืม ใช่
แต่ว่าในเชิงเกษตรกรนะ
ครับ
อืม
บางทีเขาไม่รู้ว่ามันเป็นเป็นพิษไม่เป็นพิษรู้ว่าปลูกแล้วมันไม่โต
อืม อืมรู้แต่ว่าปลูกไม่โต <laughs> อืม
ปลูกแล้วมันตาย ปลูกแล้วไม่ได้ผลเขารู้กันเนี้ย
อืม
แต่พอเราทำ
ไม่รู้
อืม
วิชาการเนี่ยเราก็ต้องมาอธิบายเขาในเชิงวิทยาศาสตร์ให้ได้ว่า มันเกิดขึ้นเพราะอะไร อาจจะใช้เครื่องมือในการช่วยวิเคราะห์น้ำเนี่ยวิเคราะห์ พี เอช
อืม
วิเคราะห์ค่าการนำไฟฟ้า
อืม
วิเคราะห์ความเค็ม
ใช่
วิเคราะห์จำนวนของเอ่อเรียกสารอะไรเกลือนี่นะ
ใช่ค่ะ สารละลายเกลือ
เอ่อเกลือที่อยู่ อันนี้เวลา นักศึกษาของอาจารย์เขาเคยวิเคราะห์น้ำไหม
ยังไม่ได้วิเคราะห์น้ำเนาะ เราเราทำแต่ดิน
อ่า ครับ
จะได้แจ็คพอตไป
ค่ะ <chuckles> ได้แจ็คพอตวัน
ได้ครับ
อ้าวส่วนที่สองจะเติมนิดเมื่อสอง
นี้อืม
อ่า
วันที่เดี๋ยวเด็กเกษตรที่มาเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้น้ำในสวนมังคุดเขา พอทำแล้วก็มีปัญหาเข้ามากระทบที่ผมพอดีผมเองไปเป็นคณะกรรมการศูนย์บริการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเกษตรของเทศบาล
ค่ะ
แล้วก็ลดน้ำน้อยเพื่อไปกด ให้มังคุดมันออกดอกพอออกดอกเสร็จแล้วเขาก็
อืม
ไป drop น้ำอีก
ค่ะ
พอ drop น้ำปั๊บเนี่ย มังคุดก็ไม่เจริญเติบโตแล้วก็ใบมันก็เครียดมันจะร่วงเพราะว่ากังวลเป็นผลเรื่องน้ำ
ค่ะ อือฮึ
กังวลเรื่องน้ำผมก็ไปแนะนำเขาว่าให้พี่นะเพิ่มน้ำไม่ต้องไปห่วงมันหรอก
อือฮึอือฮึ
เพราะยิ่งคุณไปเครียดยิ่งน้ำอ่ะโอกาสร่วงของผลมันก็เยอะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ให้สารอาหารน้อย หรือใส่สารอาหารไปแล้วถ้าน้ำมันน้อยอาหารที่ไปใส่ไปมันก็เป็นพิษดิน
อือฮึ
คุยเขาอย่างนั้น แล้วกังวลเรื่องพอเทศบาลก็น้ำหรือมันแรงจัดดินตรงนั้นมันจะเป็นดินค่อนข้างเป็นดินกรดตอนนี้สามจุดห้า
อืม ค่ะ ๆ โอ้
สามจุดห้า สามจุดแปดมันเป็นพิษกับมังคุดไหม
โอ้ เป็นน่ะค่ะ ขนาดนี้แล้วอะค่ะ
ส่วนหนึ่งครับแต่ไปตอบโจทย์ว่าถ้าน้ำมาก
อืม อืม
มังคุดอยู่ได้เพราะสองแปลงเนี่ยก็ใส่ปุ๋ย
อือฮึ ค่ะ
ลดน้ำผิดกันสองเท่า
อืม
ความเจริญเติบโตแตกต่าง
อือฮึค่ะ
ผลผลิตเหมือนปกติ
อือฮึ
แต่ถ้ามันแก่สุกแล้วถ้าวัดค่าอาหารมันอาจจะแตกต่างกับสวนที่
อืม
ค่า พี เอช หรือพื้นดินจะค่อนข้างกังวล
รสชาติอะไรเนี่ยเนาะอืม
มีส่วน
ค่ะ
แล้วผมกำลังพยายามแนะนำเขาครับเด็กเกษตรที่ที่มา บอกพี่เพิ่มน้ำไปเลยไม่ไปกลัวมันร่วงบอกมันหนกมันเก็บไม่ไหวอยู่แล้ว
อืม อืม <chuckles> มังคุดอะเนาะ <chuckles>
เขากังวลมันร่วงหมดแล้วเลยอายุสามสิบปีแล้วก็แต่มันก็สวยมาก
ค่ะๆ อืม
เรามีรุ่นน้องคนในสวนติดกันแหละ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยไป ครึ่งตัน
อือฮึ
ที่น้อยกว่าด้วย
ค่ะ
ครึ่งตันกี่ต้นพี่สมชาย
ครึ่งตัน
ร้อยกว่าต้น
ร้อยกว่าต้น
ก็ใส่ทุกเดือน
ครึ่งตันคือห้าร้อยกิโล
อือฮึ
ร้อยกว่าต้น
อา ก็ตกแล้ว
ต้นหนึ่ง
ก็ใส่ไปเรื่อย
ต้นหนึ่งประมาณ
ต้นหนึ่งประมาณห้ากิโล
อืม
ก็ใส่ไปเรื่อยทีละน้อยทีละน้อย
อ่า
อา
อ่า
โอเคอันนี้ถูกถูกต้องไหมการใส่ปุ๋ยเราใส่ปุ๋ยทีละน้อยถูกต้องไหมครับ
แบ่งใส่อะนะ
แบ่งใส่
อืม
อ๋อเคยเล่าให้ฟังนะ
อืม
ใช่ป่ะ
<chuckles>
เขาไม่อยากกินข้าวทิ้งสามสิบคำต้องกินทีละคำ
เออ เออ ใช่
ใช่ไหม
อ่า
ๆ เออ ค่ะ
ผมก็ไปส่วนนี้เราวิเคราะห์เขาทีแรกเขาก็ยิงไปที่น้ำ
อือฮึ
แล้วผมก็เอาเครื่องตัวเนี้ยไปเทสน้ำบอกสามจุดห้า
อืม
สามจุดแปด
โอ้
น้ำใสแป๋วเลยนะ
ค่ะๆอืม
แล้วไปวัดอีกแปลงหนึ่งก็สามจุดแปดแต่มันขุ่น
ค่ะ
สวนติดกันเนี่ย
อื
แต่เขาลดน้ำใส่ปุ๋ยค่อนข้างเยอะพ่นยาเยอะกว่า
ม ค่ะ อืม
มันทำให้เห็นว่าแสดงว่าค่าของน้ำที่เจ้าของแปลงอ่ะ
ค่ะ
กังวลอ่ะมันไม่ใช่ประเด็นนี้
อืม
เห็นชัดเจนเราก็พยายามแย้งให้เขาเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
คุณเพิ่มน้ำไปเพื่อให้เกิดประโยชน์
อืม ค่ะ
เขาก็กังวลว่าลดน้ำมากมันสลัดลูกทิ้งแต่บังเอิญในช่วงมันกำลังสลัดลูกที่ไปสมบูรณ์ทิ้งด้วยแล้วก็ดกจัดด้วย
อืม อืม ค่ะใช่ ๆ ๆก็เลย
ก็เลยเล่าให้นี่
จะยิ่งงดไปกันใหญ่เนาะ <chuckles>
หลักการที่เห็นภาพชัดๆนะครับที่เห็น
ค่ะ ค่ะ
แต่ความแตกต่างของมังคุดกับทุเรียนเนี่ยอาจจะต่างกันในเรื่องของการใช้ประโยชน์อ่ะน้องเมย์เชิญครับ
อืม ค่ะ อา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เขาสายเกษตรเหมือนกันจบ
อะฮะ ค่ะ
ทำงานหน่วยราชการมาแนะนำตัวเขาหน่อย
เออ ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ่าชื่อกนกจันทร์เกตนอกนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ
ค่ะ
เป็นอ่าผู้ช่วยนักวิชาการเกษตรเทศบาลตำบลหนองกอค่ะ
อ๋อค่ะๆ
อืมครับ
ขอบคุณมากค่ะวันนี้ค่ะ
ก็เลยอสมกันนะ
เออ
<chuckles> ค่ะ
บ้านๆอาศัยมึง
<chuckles>
อสกอาศัยกัน
อา
เราจะคุ้นเคยในเรื่องพวกนี้กันเยอะครับ
ค่
ครับ
น้องเมย์นะครับก็ทำงานร่วมกับเทศบาลเลย
ะ ๆๆ
ครับ
ทีนี้ว่าย้อนเล่าประวัติเมื่อกี้ที่ไปคุยกับสวนมังคุดแปลงเมื่อกี้เรื่องของการผลกระทบเรื่องกรด พี เอช น้ำอย่างไรครับแล้วก็แย้งเขาว่าสวนติดกันใส่ปุ๋ยมากกว่าลดน้ำมากกว่า
น้ำใช่ อืม
เออน้ำแตกต่างแต่ค่า พี เอช เท่ากันไขมันยังโตได้
อืม
แต่ถ้ายายคนนั้นก็ก็ยังเถียงว่าน้ำมันมีผลกับมังคุดเขาแต่ตอนนี้เป็นไงไม่รู้อาทิตย์สุดท้ายอ่าเมย์เราต่อครับนี่น้องเดี๋ยวจะได้ไปต่อ
อ๋อ จากก็จากที่ให้อ่าปูนมานไปไปใส่ในน้ำนะคะ เพื่อให้ปรับค่า พี เอช เพิ่มขึ้น
เอาปูนมาใส่น้ำเลย
ใช่ค่ะ ละลายค่ะ
ครับครับ
เราละลายแล้วตั้งทิ้งไว้สิบนาทีแล้วก็กวนๆแล้วก็ราด
ครับ
แต่เราราดเนี่ยเราราดในช่วงเย็นให้เขาราดในช่วงแบบที่ไม่ใช่ช่วงกลางคืนอ่ะเนาะอ่าจ้ะเพื่อให้ประสิทธิภาพมันมันมันดีขึ้นค่ะ
ใส่เยอะ
เขาก็ราดไปได้สองครั้งก็ใส่
ใส่เยอะไหมปูนปูนมาปริมาณการใส่ต่อ่ต่อน้ำเรา
เอ อ ตอนเนี้ยหนูให้เขาใส่คือห้าสิบกิโลก็คือกระสอบละยี่สิบห้ากิโลใส่สองกระสอบต่อหนึ่งอาทิตย์ให้เขาใส่นะคะ ตอนเนี้ยค่ะ
ใส่หมายถึงใส่ในน้ำหรือว่าใส่ใน
ใส่ในน้ำค่ะ
ในน้ำเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ในน้ำที่เราจะเอาไปลดเนี่ยนะ
ใช่
บ่อ
ใช่ค่ะ
ใน
ในบ่อ
ใส่ใน
ในบ่อ
เลยใช่
บ่อเลย
ก่อน
ใช่ค่ะ
อ่า
ก่อนดูดเอาไปใช้
เพราะปกติปูนมันมันใส่ทั้งในดินก็ได้ทั้งในน้ำก็ได้
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าปกติพวกโดโลไมต์บ้านเราเนาะแถวบ้านเราในนากุ้งนะเขาใส่โดโลไมต์ไปปรับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ปรับน้ำแต่ของเกษตรนี่เราใช้ปูนมาน
ใช่ค่ะ ปูนมานแต่ว่าโดโลไมต์อ่ะดีกว่าปูนมานในความในความคิดของหนูนะปูนมานเนี่ยมันมันค่ามันจะคล้ายๆกับปูนขาวอะค่ะ
ปูนมานก็เป็นปูน ครับ อ่าใช่ครับ
เหมือนกันเลยคล้ายๆกันเลย
อ่า
ใช่ค่ะ ก็แต่ว่าไอ้ตัวปูนมานเนี่ยทางพัฒนาที่ดินอ่ะเขาให้มาฟรีให้มาแจกกับ
อ่า ได้มาฟรีไม่เสียตังค์
<laughs> ใช่ค่ะก็เลยให้ชาวบ้านไปใช่ค่ะ
เอาก่อน อ่า
อ่าก็ใส่ไปได้สองอาทิตย์ ก็ไปวัดค่าครั้งล่าสุดก็ พี เอช เพิ่มขึ้น
เท่าไหร่ครับจากปรับจากสามจุดเท่าไหร่เป็น
แต่ว่ามันขึ้นช้าค่ะ
อ่ะอ่าปกติ
ตอนอ่า ช้ามาก
การสะเทินการสะเทินกรดนะอาจารย์ลำแพนนะ
ช้านะช้ามากค่ะ
เออมันต้องใช้
ระยะเวลาใช่
มันต้องใช้เวลาในการสะเทินกรด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้ำเป็นตัวที่ทำให้ตัว H บวกนะอาจารย์เนาะที่ดึงในกรด
แตกตัวแตกตัว
เออ
อ่า แตกตัวให้ H บวกกับ โอเอช
ทำไมน้ำเป็นทำไมน้ำเป็นกรดเพราะมันมี H บวกอยู่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
อ่ามี H บวกอยู่มันทำให้ค่า พี เอช มันต่ำลงไป
ใช่ ก็จากตอนแรกวัดได้ สามจุดสามโดยประมาณค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ สามจุดหกถึงสามจุดแปด
อ่า
ค่อยๆขึ้นทีละนิดนะคะ คือแบบใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
ครับ อันนี้เป็นเป็นปฏิกิริยาการสะเทือนกรด
แต่ไม่อยากให้เขาใส่ในทีเดียว เพราะว่าในบ่อเนี่ยมันมีสัตว์น้ำขนาดเล็กด้วย ก็ค่อยๆทยอยปรับค่าไปเรื่อยๆค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ก็ก็ดีขึ้นแล้วก็ให้เขาแนะนำเขาว่าให้เพิ่มปริมาณน้ำที่ลดในแต่ละวันแต่ละครั้งก็ดีขึ้นเขาก็ทำตาม
เถียงก็ไม่รู้จะก่อไงกัน
แล้วก็ <laughs> ไม่ใช่ค่ะหนูคิดว่าในตัวของเกษตรกรเองนะเขา เขาเคยทำมาแบบนี้
ครับ
แล้วก็จิตใต้สำนึกเขาอะสมองเขาสั่งแล้วเขาชิมปุ๊บเนี่ยน้ำมันต้องเปรี้ยว
อ่า
อืม
อ่าแต่จริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้นเพราะหนูก็ลองชิมแล้วมันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น
สามจุดแปดไม่เปรี้ยวใช่ไหม
ไม่เปรี้ยวมันมีความเฝื่อน
มัน
อ่า
มันมีความเฝื่อน
เฝื่อนๆนะ
เปลี่ยน
ใช่ค่ะแต่ไม่เปรี้ยวคือแล้วก็ส่วนข้างๆเนี่ย
อืม
ใช่มันมันดินเปรี้ยวมันมาอีกสาเหตุหนึ่งนะ
ก็วัดได้ประมาณกันเลยแต่ว่า
ได้ใช่ใช่
สวน
มัน
การ
มังคุดเขา
ไม่เกี่ยวกับ
ทับถมอืม
ก็
ค่ากรด
มาแต่
ก็ลักษณะ
นะ
มันจะมีธาตุอาหารบางตัวที่ออกมาเยอะ
ใบก็ ดีเหมือนกัน
ดีไหม
ค่ะ
ใช่ของเขาก็ดีนะคะไม่ได้
เหมือนดินเค็มเนี้ย
อืมใช่
หนู
ดิน
ใช่
ลักษณะของใบไม่แตกต่างกันเลย
เค็มกรดด่างมันจะต่างกัน
ครับ
เพียงแต่ว่าสวน
ค่ะ
มันจะเงาเงาเขาร่วน
ข้างๆอ่ะที่เขาไม่มีปัญหาเนาะ ใบเขาจะหนามันกว่าเท่านั้นเองอาจจะเรื่องของปุ๋ยค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็ฉีดพ่นยา
อื
ค่ะ
ม
คือคือส่วนของป้าเนี่ยจะใช้น้อยค่ะ เอ่อแล้วก็
ใช้น้อยคือใช้อะไรน้อย
ใช้ใส่ปุ๋ยน้อยแล้วก็ไม่ค่อยพ่นยาค่ะพ่นในปริมาณน้อย
มีมี มีผลยังไงบ้างพอใส่ปุ๋ยน้อยแล้วก็ไม่พ่นยา
โหลดน้ำมาด้วย
<laughs> ก็เอ่อ ใบ ค่ะใบก็เห็นได้ชัดของลักษณะใบคือใบบางแล้วก็ไม่มัน
อ่า อ๋อ
ค่ะจ้ะ
อาหารน้อย
แต่ว่าจำนวนผลอย่างเงี้ยค่ะปีนี้ดกอยู่แล้วมังคุด ดกทุกสวนค่ะ
อ่า
แล้วก็จำนวนการร่วงก็ขึ้นอยู่กับน้ำการให้น้ำค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วมังคุดนะบางสวนใบมันใบหนาเลยนะแต่บางสวนนี่ใบไม่ได้หนาไม่ได้แต่ว่าได้ผลผลิตเท่ากัน
ใบมันค่ะ เท่ากันเท่า
อืม
เพราะฉะนั้นทำไมเราต้องไปใส่ปุ๋ยจนทั้งให้มันใบมันใบหนาบางทีก็มีคำถามว่าใส่มากก็เปลืองมากเนาะ
กันค่ะ ค่ะ
เคยเคยลองคุยกันไหมว่าเฮ้ยทำไงดีให้มันลดต้นทุนอะไรเงี้ย
<laughs> เอ่อไม่ไม่เคยคุยในเรื่องนี้ค่ะใช่ค่ะ อยู่อยู่การบริหารจัดการของแต่ละสวนมากกว่าบางสวนน่ะถนัดไปทางเคมีก็เคมีเลยใช่ค่ะทางสวนก็ผสมผสานใช้ทั้งเคมีแล้วก็อินทรีย์แล้วแต่ค่ะต้องประยุกต์กันบางส่วนก็ไปในเชิงอินทรีย์เชิงเดี่ยวเลยอย่างเดียวเลยอินทรีย์อย่างเดียวฉัน
นะ ใช่
เป็นออร์แกนิกเลยอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
ฝังหัว
ก็แล้วแล้วแต่การบริหารจัดการของแต่ละสวนค่ะ
อืม
สอบถามไหมครับมีไหม
เอาให้น้องๆสอบถามกันบ้าง
ยิงเพราะว่าตั้งใจมันจะมายิงนะไม่ใช่หรอ
ใส่ปูนในน้ำกับในดินมันต่างกัน ไหม
ไม่ต่างกันค่ะไม่ต่างกันแต่ในในตัวของปูนขาวปูนมานเนี่ยคือในการทำอย่างอย่างบ่อกุ้งอย่างเงี้ยค่ะทำนากุ้งเนี่ยเขาเขาใช้ในการปรับบ่ออยู่แล้วปรับสภาพของบ่ออยู่แล้วค่ะทีนี้เเราใส่ในดินเนี่ยเราก็กลัวว่ามันจะปรับช้าก็ไม่ทันใจคุณป้าอย่างนี้เราก็เลยให้เขา
อืม
ใส่ไปในน้ำด้วยเลยค่ะเขาก็มีความ
มานะ
รู้สึกดีขึ้น
อืม
ค่ะจ้ะ เพิ่มความมั่นใจมากขึ้นว่าน้ำเขาอะสามารถใช้ได้ค่ะ
ใส่ใส่กี่วันคะแล้วถึงไปวัด พี เอช
เอ่อตอนนี้คุณป้าเอาน้ำมาให้วัดอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อค่ะ
ค่ะแต่จริงหนูบอกเขาแล้วว่ามันใช้ระยะเวลานานนะกว่ามันจะปรับค่าขึ้นจ้ะ
นานนี่ประมาณกี่เดือนนะคะ
แต่ อุ๊ยนานค่ะต้องทยอยใส่คือตอนนี้ค่า
ข้ามปีอ่ะ
pH เขาต่ำมากก็คือประมาณ สามจุดสาม เองที่วัดซึ่งมีความเป็นกรดเลยแหละ จ้ะแต่ความเป็นกรดของเขาก็ไม่ได้ทำลายไอ้ไอ้ตัวมังคุดเขาสักเท่าไหร่ไม่มีเลยปกติมากเลยแต่หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงวัดค่าได้
วัชพืชที่ขึ้นอยู่บนต้นมันยังบอกมันยังค่าเป็นปกติ
เอ่อได้ได้สามคือน้ำในบ่อนะแล้วก็น้ำในบ่อปอก
อยู่ติดกันในทุน
หนูก็เอามาวัดเหมือนกันอันนี้ก็แปลกน้ำในบ่อปอกเนี่ยวัดได้ หกจุดแปด ซึ่งปกติใช้ได้ปกติเลยค่ะดีเลย
อืม
น้ำสีขุ่นนะ
ถือว่าดีเลย อ่าแต่น้ำมีสภาพแบบเป็นขุ่นเหมือนมีตะกอนใช่
ไม่รู้เครื่องงอแงป่ะ ไม่รู้ว่าวันนั้นคุยกับน้องเมย์เอ๊ะเครื่องงอแงป่ะ
ไม่งองแง
<laughs> พอซื้อมาใหม่เอี่ยมเลย
ก็เลยเลยลองวัดทั้งน้ำขวดด้วยก็ได้ประมาณนี้ หกจุดแปด
ค่ะ
ถึงเจ็ด ซึ่งซึ่งดื่มได้ อะค่ะก็วัดน้ำขวดก็ประมาณนี้ค่ะถ้าดื่มได้ปกติ
อืม
แล้วเราก็
ก็แต่ว่าเป็นบ่อนั้นไม่รู้ว่าเกิดจากน่าจะเป็นดินเนาะ
ค่ะ
ดินก็อินทรีย์วัตถุในบ่อที่มันสะสมมาส่วนนึงมันจะตอบโจทย์นะ
เออดินใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็คือฝั่งนั้นน่ะไม่ได้ห่างจากน้ำทะเลสักเท่าไหร่ขึ้นลงอะเนาะความน้ำกร่อยอะค่ะก็ด้วยอาจจะมีผลค่ะ
ของสวน เสริมในสวนของที่ รุดที่ว่าใส่ปุ๋ยเยอะรดน้ำเยอะแล้วก็น้ำสีขุ่นแต่ค่า
อ่ะ
พี เอช เท่ากันนะ
เท่ากัน
อ่า
ก็ไม่มีส่งผลอะไร
ผมก็ยังงงก็น้องเมย์นะณปัจจุบันเนี่ยทำไม
เออ ใช่
น้ำมันก็สีมันขุ่นนะเรามีพวก อินทรีย์วัตถุเกษตรวัชพืชน่ะ
อ่าใช่
มันรก อยู่แต่ค่า
ใช่
พี เอช มันต่ำ
อืม
แล้วก็ไปใช้มังคุดรดมังคุดทั้งทั้งที่สีเดียวกับขอบบอนะแต่ค่า พี เอช มันต่างคนละมุ้งเลย
ค่ะ
อืมต่างกันเยอะไม่ได้ไกลกันมากเลยค่ะ
อ่าแต่ว่าความสมบูรณ์ของพืชเขาเขาบวกกับแปลงที่เจ้าปัญหานี้ เป็นเท่าตัว
อืม
ผมก็เลยบอกค่อยๆปรับไล่เพิ่มน้ำ
ใช่ใช่
ถ้าเขาเพิ่มน้ำไปสักระยะหนึ่ง สักเดือนสองเดือนแล้วก็ค่อยตามปุ๋ยขึ้นไปแล้วก็ถ้าเขาวิเคราะห์ดินเขาได้ ผมพยายามอยากให้น้องเมย์เขาให้เขาวิเคราะห์ดินว่าดินก็ค่าเป็นกรดไหมถ้าดินค่าเป็นกรดปั๊บนะมันจะมีผลละ การดึงอาหารไปที่เลี้ยงต้นเขาเองเลี้ยงต้นเขาเองเลี้ยงลูกเขาเองมันจะส่งผลที่มันตอบมาภาพชัดณปัจจุบันที่เขาเห็นอยู่
อืม
ในขณะเดียวอีกข้างหนึ่งน้ำมันเท่ากันแต่
อืม
ความสมบูรณ์ของต้นการให้อาหาร ของคนดูแล และผลผลิตมันเป็นบวกกว่าเขาสองเท่า <laughs> ผมก็เลยบอก บอกกันนะคนนี้ถ้าไม่ตามข้างแปลงผมก็ไม่ช่วยเหลือไม่ได้กัน <laughs> เป็นภาษาชาวบ้านอ่ะไอ้ข้างบ้านเขาดีคุณก็ต้องคูภาคพักจำตามศาสตร์ของเกษตรบ้าน
ภาษาชาวบ้าน อ่า ใช่ใช่
ก็ได้แบบ
ๆ
ใช่ค่ะ
<laughs> เกษตรบ้านๆ
อ่าโอเคครับกลับมาสรุปตรงนี้ต่อ วันนี้ที่น้องเมย์เข้ามาผมคิดว่าจะเอาเครื่องมาเทสน้ำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมใส่ขวดให้น้องเมย์มาสองอันนี้เอง
อ๋อสารดีฮะค่ะ
แบบเนี้ย แล้วก็ดูดแล้วใส่แล้วก็ดูดเลย
อันนี้ได้ pH หกจุดแปด
อ่า
ตอนนี้แหละ
ค่ะ
น้ำมาดา
และค่ายังค่าอย่างอื่นนะ
ใช่น้ำบาดาล เอ่อเครื่องมันวัดได้ค่า pH อย่างเดียวค่ะพี่จ้ะ
เหนียวน้ำไฟฟ้าพอดีหมดทาน
อ่าถ่านหมดก็เลย
นนกำลัง ไปเช็คอยู่
อาจารย์ที่แลบอาจารย์มี
ค่ะ
วัด วิเคราะห์น้ำได้เยอะกว่าพีเอสไหม
ก็อีค่า อี ซี เนาะ
อ่า
อืมมันก็จะมีตัวที่วัดค่าความเค็มอะค่ะที
ครับ
ดี เอส อ่ะ
อ่า
อืมค่ะก็ออกมาเป็น พี พี เอ็ม
ครับ
ค่ะอืมก็
เครื่องตัว
ส่วนใหญ่ก็น่าจะวัดได้ประมาณประมาณนี้แหละค่ะอ่า
เครื่องนั่นเองมันก็ใกล้เคียงกันนะ
ค่ะ
เครื่องใช้เครื่องที่วัดน้ำไอ้การปลูกผักสลัดผักไอ้
ผักสลัดเหรอคะ
สลัดเนี่ยอ่ามันใช้ได้นะ
อ๋ออันนั้นวัดอันนั้นวัดอะไรคะวัด อี ซี หรือว่า
วัดค่า อี ซี ค่ะ
อีซีได้ด้วย
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ก็มี
ตอนตัวเป็นด่าง สองตัวเป็นหลักนะ
อืม
สองตัวค่ะส่วนใหญ่
อ่าอาจจะเพิ่มความเค็ม
ค่ะ ค่ะ
อีกสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะอ่า
ค่ะ เออ
ค่ะ
แต่เนี่ยกำลังตอนเนี้ยของฝั่งผลไม้ที่มันใกล้น้ำเค็มหรือคลองน้ำเค็มที่ตกเนี่ย
อืม
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยที่เขาดูดน้ำปล่อยคลองแล้วดูดมันให้กังวลตัวค่าความเค็มมัน
ใช่
ปัญหาอยู่
อื
ใช่ค่ะ
กำลัง
ม
ผมนึกตอนนี้ว่าน่าจะเทศบาลเนี่ยกองช่างผู้พันเขาน่าจะมีตัววัดค่า พี เอช ตัวนี้ไอ้ความเค็มของน้ำอยู่เหมือนกันกำลังไงเขากังวลก็อยู่กำลังคุยคุยแต่ว่าน่าจะมีส่วนของเฒ่าแก่บ่อกุ้ง
มีค่ะของของเอ่อท่านรองมีค่ะ
น็อกเลย
ค่ะ
เย็บติดเอวมาด้วย
อาจารย์ลำแพนเวลาเราปลูกพืชแต่ละชนิดเนี่ยมันมีนะว่าพืชนั้นแหละทนเค็มได้เท่าไหร่เนาะเป็นค่าเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะ อืมค่ะถ้าเป็นพืชในกลุ่มมันก็จะเป็นกลุ่มผักกลุ่มไม้ผล
ใช่
อ่าพอมีข้อมูลอยู่ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผักสลัดเนี่ยเห็นทันตาเลยนะค่าพี
อืมใช่เนาะมัน
เอช เปลี่ยนไปสักนิดนึงครับเค็มเปลี่ยนไปสักหน่อยนึงมันไปทัน
เนาะ รากอยู่ในสารละลายอ่ะมันก็ตอบสนองชัดเจน
ใช่ใช่พวกผักสลัดนี่เท่าที่พี่สมชายว่าคือถ้าเกิดว่า
อืม อืม
ค่า พี เอช ค่าความเค็มเปลี่ยนนี่
น็อกตายเลย
อืม
น็อกเขียวเฉาเลย
ค่ะน็อกตายเลย
ครับลากเสียไปทันตาเห็นนะยิ่งกว่าโรคเลยเร็วกว่าโรคนะถ้าเป็นปลูกผักสลัดเนี่ยน้ำเราไม่นิ่งตอนนี้
อืม ค่ะ
แจ็คพอตง่ายๆ